สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ 1 คันครับ เป็น ISUZU D-MAX All New 1.9 4 ประตูเตี้ยนะครับผมเป็น 1.9 LDA ครับ ปี 2023 ได้สีเทาไอล่าโอเพกหรือว่าเป็นสีเทาแลมโบนั่นเอง 4 ประตูเตี้ยนะครับ มาในราคาเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อเงินสดครับจบได้เลย ไม่มีบวก VAT เพิ่ม ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่ม พร้อมโอนครับผมส่วนซื้อเงินผ่อนต้องการโปรโมชั่นใดๆทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าครับ ปีคศ23ก็จะเป็น กระจังหน้าเขี้ยวสั้น นะครับผมไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่คู่กันนะครับ ข้างในก็จะเป็นสติกเกอร์คาร์บอนที่ว่า ทางศูนย์เขาได้ ดีไซน์ให้มานี่ รถสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้าเลขไมล์น้อยๆนะครับผมสีก็ได้เดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีเก็บสีตรงไหนมาเลย แล้วก็จะเป็นกันชนตรงนี้ก็ยังติดชิดกันอยู่นะครับ ในส่วนของเรื่องล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กใหม่ยังมาจากทางเรา นี่เส้นยางยังอยู่ ขนาดยาง 245 45 นะครับ ยางปี 24 นี่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ จัดให้ 1 ชุด โลโก้ Cab 4นะครับ ถ้าเป็นเกรด A ก็จะเป็นสติกเกอร์ แต่พอเป็น LDA ขึ้นมาก็จะเป็นตัวโลโก้แล้วนะครับผม ไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็คือจะมาแบบทรงจะทรงลงล้อให้นะครับผม จะทรงลงล้อให้เรียบร้อย กันสาดก็จะยังไม่ต้องติดนะครับ ฟิล์มก็ไม่ถึงกับ มืดมากนะครับ นี่ตัวรถแบบ กว้างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู โครงสร้างด้านนี้กันครับผม กระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้า ในจุดต่างๆ ก็เดี๋ยวเรื่องออปชันข้างในจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่มีสกบนอนรออยู่ด้านในแล้ว เบาะสวยๆนะครับผมฝั่งคนขับ แล้วก็มีพรมปูพื้นที่เจ้าของเดิมเขาได้ใส่มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านนี้นะครับ นี่เลยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมทุกจุด นะครับ เม็ดกลมๆทุกเม็ดนี่ และมาดูตรงนี้กันต่อ นะครับผมด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับเขาปูพรมมารอบคันเลย เราก็ยกให้ไปเลยนะ ไม่ได้เอาออก แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงคอนโซลกลางก็จะมีช่อง USB ให้ 1 ช่องนะครับ นี่ สวยเดิมทุกจุดครับคุณลูกค้าเบาะไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดเลยนะครับ ไม่เปื้อนไม่อะไรเลยรถใช้งานน้อยนะครับผมใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับสองด้านก็จะเหมือนกัน นี่ ด้านหนึ่งก็เหมือนแบบนี้นะครับ เราก็น่าจะแกะให้ดูฝั่งเดียวพอแล้วก็อันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์มานะครับอาจจะเห็นได้ชัดนี้ก็เป็นกาวแล้วก็เม็ดอากระบะนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ช่วงล่างด้านนี้ล้อแม็กใหม่ยังใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในคันนี้ก็จะมี ในส่วนเรื่องท่อนะครับ จะเป็นท่อหน้าเพลา เป็นงาน MS นะครับผม แบรนด์เม้งสั่งนั่นเอง อาจจะเห็นได้ไม่ชัดก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่เครื่องยนต์อีกทีหนึ่งยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า นี่ โอเค แล้วก็ในลูกกระบะ ก็มี ร่องรอยบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งาน เพราะว่ารถของเดิมเนี่ยเขาไม่ได้แบบมีการใส่แม็กไลเนอร์มาแต่ ถ้าไม่ได้มีการใส่แม็กไลเนอร์นะครับ ข้อดีก็คือเราจะได้แบบเห็นรอยเม็ดอาร์ครอยตะเข็บกาวต่างๆ แบบครบเลยนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราวนไปดูด้านท้ายกันต่อได้เลยครับผม มาดูต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายเดิมๆ ไม่มีรอยแตกรอยบิ่น รอยร้าวนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเขาก็จะใส่ เหล็กค้ำหลบป้ายทะเบียนมาให้นะครับ นี่กล้องถอยหลังนะครับ มีให้เรียบร้อย อ่ะไหนๆก็ไม่มีแม็กไลเนอร์แล้วก็เปิดให้ดูให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปื้อนฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยววันรับรถล้างให้ใหม่ทำสปาให้ใหม่ขัดสี ให้ใหม่นะครับผมขัดเงาขัดเงาให้ใหม่นะครับ อ่ะโอเคก็หลาย ๆ ครั้งที่ได้มีการปิดฝาท้ายกันก็แจ้งทุกครั้งนะครับ เวลาปิดก็ระวังระวังนิดนึงเพราะบางทีเหล็กตรงนี้มันชอบมางัดอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าแล้วพอปิดไปแรงๆก็ทำให้ไฟแตกหรือบิ่นได้นะครับ โอเคครับผม นี่ช่วงล่างนะครับล้อยางอะไร แต่ท่อน่าจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ค่อนข้างลึก ท่ออยู่ประมาณหน้าเพลานะครับผม มาดูฝั่งด้านนี้กันนะครับ สีก็ได้เดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้า ร่องรอยอะไรก็ไม่ได้มีอะไร นะครับ นี่สวยงามทุกจุด ยางก็ใหม่ปี 24 นะครับ แต่ว่าในบางสต็อกบางที่ก็ยางใหม่ก็ยังเป็นปี 23 อยู่ แต่ว่าคือได้ของใหม่นี่แหละนะครับ ที่แบบยางใหม่ครั้งปีลงไปถึงปี 22 ก็ยังมีนะ 21 22 ที่ว่าแบบยางใหม่ครั้งปีที่ว่าเขาได้สต็อกกัน แต่ว่าราคาก็อาจจะ ถูกกัน ไม่กี่บาทนะครับ อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าก็ดูด้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป สตาร์ทรถด้านนู้นละกัน ซึ่งส่วนตัวก็ว่าท่อมันก็ไม่ดังมากนะเดี๋ยวอันนี้ลบก่อน นี่นะครับ คุณลูกค้าสกบ ราคา 589,000 บาท รถลำดับเดียวป้ายแดงนะครับ มาครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า 1.9 เดิมๆมันก็เสียงจะแหบๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้แบบดังโวยวายขนาดนั้น นะครับ เอาไปก็ถ้านั่นก็ไป remap ไปอะไรก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้านะครับเลยขออนุญาตปิดประตูแล้วกันนะครับผม ลองดูกันก็จะมีคอนโซลจะมีตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับที่เหมือนเป็นรอยถากๆมาหน่อยหนึ่งน่าจะแบบเหมือนเคยใส่วัดบูทแล้วขามันถากไปอย่างเงี้ยตอนถอดออกคืน เลขไมล์ 17,900 นะครับคุณลูกค้า เข้าศูนย์ให้แล้วต่อไปก็เข้าที่ 27,000 ได้เลยนะครับหรือเข้าวันที่ประมาณเดือน 11 นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม ฝั่งนี้ มีกระจกสองหน้าให้นะครับ แล้วก็จะมี รอยเจิมตรงเพดานตรงนี้นะครับ อันนี้จะถ้าคุณลูกค้าได้ยินแว่วๆนะคือจะเป็นเสียงบูทมันสวิงมันจะวูบวาบวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับ ไฟ ติด ทุกจุดนะครับ ไฟหัวเก๋งอันนี้เขาเปลี่ยนหลอดมานะครับผม โอเคครับ ฝ้าเพดานผ่าน แล้วก็เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับจอเครื่องเล่นและกล้องถอยหลัง นี่ ชัดแจ๋ว ในส่วนอื่นๆก็เนี่ยพวกระบบแอร์เสียบสาย USB ต่างๆนะครับผมอยู่ครบเลยแล้วก็เก๊กลาง ยังเด้งอยู่นะครับ กดเด้งกดเด้งปกติ เก๊ด้านนี้นี่เก๊บนเก๊ล่างแล้วก็สมุดคู่มือต่างๆเอกสารการเข้าศูนย์นะครับอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ววันนี้เรียบร้อย อ่ะโอเคก็เรื่องเบาะเรื่องอะไรก็สะอาดครับคุณลูกค้าไม่มีรอยย่นรอยขาดหรือว่าใดๆเลยนะครับสะอาดมากๆเลยก็เดี๋ยว เราไปรับชม เครื่องยนต์กันต่อได้เลยครับ มาครับและมาต่อกันที่เครื่องยนต์ของเรา สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 เดิมๆเลยนะครับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีก็แผ่นเพจอยู่ที่เดิม น็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดแต่อย่างใดรถใหม่ๆเลี่ยมๆเลยนะครับก็ลองดูเลขไมล์ลองดูสภาพ โดยรวมนะครับผมภายนอกภายในแล้วก็ลองดูเครื่องยนต์เปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสมเหตุสมผลกันหรือเปล่า แล้วก็ตามที่ได้ แจ้งนะครับผมนี่ก็คือเป็นท่องานเม้งซังนะครับเขาก็จะมีสลักโลโก้มานะครับตั้งแต่ที่แป้นท่อที่คอท่อแล้วก็ตรง ปลายท่อแต่ว่าตรงปลายท่อเนี่ยก็ อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดมากนะครับ นะโอเคครับผมพวกแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้ตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับผมสูงสุดก็ที่ 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงนะครับผมได้ที่ KRsmartCar สาขานครปฐมนะครับ ก็ตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นจะมีรถอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ